เชยตามองน้องแว่นอ้าวคิมมี่เดอะโต๊ะเลยครับผม ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง PS5 เช้าวันอังคารนะครับ ที่รถติดบรมเลย ตอนแรกว่าจะถ่ายตั้งแต่อยู่บายพาสแหละแต่ว่ามันผมติดไฟแดง2รอบเลยนะอยู่บายพาสเนี่ย รถเยอะมาก ก็อย่างว่าแล้วเนาะเปิดเทอมแล้วก็จะรถติดๆหน่อยละ ก็จะเป็นอุปสรรคของคนที่แบบ เขาไปทำงานช่วงเช้ากัน จะบอกว่าให้ออกตื่นเช้ากว่านี้หน่อยก็ ลำบากขอบตาซะเหลือเกินโห ผมรู้สึกเป็นคันๆคอนะเหมือนจะเป็นไม่ค่อยสบาย <coughs> กี่กระเทอะค่าข้อ โอ้ นั่นไงไฟเขียวไม่ทันเราทันแดงอย่างเดียวเลย แดงเดือดจริงๆเลยเอาจังไหนครับอาย จังไหนเนาะอาย คอยว่าคอยสีตรงละแล้วเบิ้งสถานการณ์เราคอย เลี้ยวดีกว่าปะ คอยออกขวาดีกว่าก็อยากสิไปเบิ้งอยู่เด้สาวๆนะคอยบ่เห็นโดนแล้วล่ะ เฮ้ย น้องจะไม่เดินมาเหรอน้องแว่น อ๋อน้องแว่นบังแดดร่มอยู่ร่มก่อนอยู่ร่มก่อนน้องแว่นนะ อ๋อคุณ ตลอเป็นคน เปิดไฟเขียวไฟแดงให้เรานะ โอ้สีเป็นคันนี้สวยแต่ว่าสีแดง อากาศร้อนมากเลยนะ แตกต่างกับเมื่อวานเมื่อก่อนมากเลยโอ้แดดโอ้โห น้อง แม่เด็กนักเรียนยุคนี้เนี่ยมันช่างแบบ กรุบๆจริงๆเลยนะเนี่ย ทำไมมันเปิดๆเงงๆอย่างเงี้ยวะ ขาดแล้วนะ <laughs> ขาดแล้วอันนี้โดด กระโดดคุบแมป เลยแตก ไม่ได้ล้มนะครับแต่อันนี้ขาดเพราะอะไรยังไม่รู้เลย <laughs> โอ้ยน้องๆสมัยนี้กรุบๆน่ารักทั้งนั้นเลย <coughs> น้องแว่นไม่เดินมาเหรอ น้องแว่นจะข้ามถนนไหม พี่รอน้องแว่นนะ นี่ เชยตามองน้องแว่นอ้าวคิมมี่เดอะโต๊ะเลยครับผม น้องแว่นน้องแว่นเอ้ย เราเรียกน้องนะครับแต่น้องเขาจะเรียกเราว่าลุงนะครับ <laughs> น้องจะเรียกเราว่าลุงกับน้านะครับ เฮ้ยมาแมนขับรถมาจับข่อยเด้อมาแมนเด้อ อย่าบอกว่าเราไม่มีกระจกนะเรามีนะแต่ว่าเรา ไม่ได้ง้างขึ้นเฉยๆไม่ได้หมุนเฉยๆนะ winglet นะครับผม ต้องขอแนะนำ item ใหม่ของเรานะครับ winglet นะครับผมกันตำรวจได้ดีด้วยนะ แต่ช่วงนี้เราก็จะไม่อันนี้นะครับผมเพราะว่า ใช้กระจกเดิมแล้วแบบผมมุดลำบากมากเลย จะ แบบใช้อุดกระจกแบบไม่มีเลยก็ ช่วงนี้กฎจราจรมันก็แรงขึ้นเนาะก็ตอบไม่ได้เหมือนกันโอ้ติดไฟแดงนานติดไฟแดงโดนอยู่เด่นดิเบิ่งส่งเลยเด้ข่อยก็ย่านอยู่เด้หมุนดีบ่วะ โอ้มีบักหลายขั้นอยู่ดอกเปรียบเทียบได้อยู่ดอกหมวกก็บ่ใส่บักหลายขั้นนี่สิมาจับแต่ข่อยก็บ่ได้เด้คือจังตอนนั้น หมวกบ่ใส่บักหลายขั้นข่อยหัวได้ขับมาฮอดจับข่อยโลด หื กลิ่นควันรถจากไหนวะรถเราบ่ ไม่ใช่นะ ป๊าด6 นาทีแล้วนะจอดจะนี่นี่ ตำรวจนี่เปิดให้คักเปิดแน่ไอ้เรียวะ โอ้ยน้องแว่นยังไม่ไปเหรอ เฮ้ยเอ้ย โอ้โอ้ ว้ายมูเจ้าใจเย็นยินกันเนี่ย อ้าวพี่หมอไปไหมไฟเขียวเลยเนี่ยไม่ไฟแดง โอ้ยน้องแว่นนี่ น้องแว่นพี่ไปก่อนนะน้องแว่นนี่ โอ้ จอดติดไฟแดงนานมาก รีบไปกันทุกคนโอ้โหคันนี้ติดไฟเลี้ยวขวาปะ คืออะไรวะ ชึบชึบชึบ เบรกแล้วนะ คือเราเบรกแล้ว โอ้ฉิวเฉียดไปนิดนึงเลยเนี่ย เกือบแล้วนะเราเนี่ย นี่แหละครับต้องสังเกตไฟเลี้ยวให้ดีนะครับคือเขาเปิดไฟเลี้ยวมาได้สักพักหนึ่งนั่นแหละสักระยะหนึ่งหน่อยๆแล้วแหละ แล้วผมมาเห็นใกล้ๆพอดีแล้วแบบจังหวะได้เครื่องมันก็แบบ กำลังได้รอบมันอ่ะนี่คือข้อเสียนะครับผมข้อเสียนะ สำหรับคนที่ เป็นเหมือนผมนะซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นกันหลายคนไม่จำเป็นต้องเป็นบิ๊กไบค์นะครับผม อาจจะเป็น smoky bike ก็ได้ครับผมไม่ก็ footlong เงี้ยโอ้ยไม่ใช่แล้วครับ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้ เพิ่งฉิวเฉียดตรงนู้นมามาเจอตรงนี้อีก <laughs> ก็คือถ้าเห็นใกล้ๆอย่างเงี้ยมันก็เผลออย่างเงี้ยบางทีแบบ เราก็ยังเร่งอยู่เงี้ยเราก็ต้อง ตั้งสตินะครับตั้งสติปล่อยคันเร่งแต่เมื่อกี้ผมก็พลาดนะไปหลงไปกำคลัตช์ด้วยมันก็คือแบบ มันก็หลุดแต่ว่าผมก็ยังเบรกอยู่ ยังเบรกอยู่แล้วก็ปล่อย ให้มันเป็น engine brake ไปเลยแต่ว่ามัน engine brake ไม่ได้ครับผมหลงไปกำคลัตช์มันก็เลยไหล <laughs> ผมก็เลยเบรกแรงขึ้นนิดนึง โอ้ แต่เลี้ยวมาเมื่อกี้นี่คือแบบเอ๊ะเมื่อกี้นี่ก็ไม่ไหวนะ <laughs> โอ้ผมว่าคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะนี่ มีรถมาไหมขวาไม่มีขวามานิดนึงซ้ายโล่งไปครับผม ปุ๊บ จากที่เราเรียน ดูมาอย่างเดียวไม่เคยไปฝึกเลยฟุตชุบนี่เราก็ได้ระดับหนึ่งนะถึงเราจะไม่เก่ง เพราะเราหยุดวันอาทิตย์ไปเรียนคอร์ส เรียนขับขี่ปลอดภัยไม่ได้ ผมก็เลยดูใน TikTok เอาซะส่วนมากนะครับผม ทำตาม เท่าที่ทำตามได้นะครับเพราะว่าถนนที่ผมใช้ส่วนมากก็เป็นช่วงมาทำงานแล้วก็ช่วงเลิกงานรถก็จะเยอะก็จะใช้ทักษะพวกนั้นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ นานๆทีจะแบบได้มุมดีๆอย่างเงี้ย หากมีโอกาสนะครับผมก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ไปเรียนนะครับผม ทุกวันอาทิตย์นะครับผมของสิ้นเดือนเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามีทุกอาทิตย์ไหม แล้วไปสอบถามมานะครับผมส่วนมากผมก็รู้จักแต่ทางบิ๊กวิงเนาะ ผมเองก็ไม่ได้มีโอกาสไปเรียนหรอก เรียนดูเอาใน TikTok เอา เพราะว่าผมหยุดงานวันอาทิตย์ไม่ได้นะ ก็ต้องเข้าใจสภาพงานกันด้วย ตอนนี้ผมต้องรีบไปแล้วครับผมเหลือแค่6 นาที กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายช่อง PS5 นะครับผมกดติดตามด้วย